สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูนฤมล tongrakchanค่ะในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะเรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกดกันวันนี้คุณครูก็จะสอนเรื่องมาตราแม่กอกานะคะ อ่า ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าจุดประสงค์การเรียนรู้ และตัวชี้วัดที่คุณครูจะวัดนักเรียนมีอะไรบ้างนะคะข้อที่หนึ่งอ่านออกเสียงคำคำคล้องจองและข้อความสั้นๆได้ข้อที่สองบอกความหมายของคำและข้อความที่อ่านได้นะคะข้อที่สามคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด ข้อที่สี่เขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆได้นะคะข้อที่ห้าเขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำได้ค่ะนี่คือจุดประสงค์การเรียนรู้ที่นักเรียนจำเป็นจะต้องรู้นะคะแล้วเป็นตัวชี้วัดที่คุณครูจะวัดความรู้ กับนักเรียนด้วยนะคะต่อมาอ่าก่อนอื่นเราต้องมาเรียนรู้กันก่อนว่ามาตรามาตราตัวสะกดมีอะไรบ้างนะคะอ่าตัวแรกคือมาตราแม่กอกานะคะมาตรากอกา อ่าตัวที่สองมาตรากง ตัวตัวที่สามมาตรากลม สี่มาตราเกย ห้ามาตราเกล หกมาตรากล เจ็ดมาตรากก แปดมาตรากบ นะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายตัวที่เก้ามาตราแม่กดนะคะมาตรากด อ่า มาตราตัวสะกดมีทั้งหมดที่มีตัวสะกดมีแปดมาตรา รวมกับแม่กอกาด้วยอีกหนึ่งมาตราก็คือแม่กอกาก็คือเป็นมาตรา เป็นตัวเป็นเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดอะค่ะเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดมีแต่พยัญชนะกับ อ่าสระและอาจจะมีวรรณยุกต์อยู่ด้วยนะคะรวมทั้งหมดเป็นเก้ามาตรานะคะเป็นเก้าอ้าวต่อไปนะคะอ่าเรามาเรียนรู้มาตรากอกานะคะมาตรากอกาหรือเรียกอีกอย่างว่าแม่กอกานะคะเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดเหมือนที่คุณครูบอกเมื่อกี้นะคะเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดเช่น ไก่ กอไอไก่ไม่เอกไก่ใช่ไหมคะกับเรือรอเอือเรือนะคะเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเอง อ่า อ่าให้นักเรียนนะคะมาฟังนิทานเดี๋ยวคุณครูจะเล่านิทานเรื่องบ้านน่าอยู่นะคะแล้วให้นักเรียนสังเกตคำที่อยู่ในมาตรา อ่ากอกาแล้วขีดเส้นใต้คำที่อยู่ในมาตรากอกาด้วยนะคะอ่านักเรียนสามารถ ใช้หนังสือเล่มนี้นะคะหนังสือ เล่มอ่าเล่มนี้นะคะ ดูหนังสือเล่มนี้แล้วก็สามารถขีดได้เลยนะคะ คำที่ มีมาตรากอกาคือคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูจะเล่านิทานให้ฟังนะ อ่า เริ่มนะคะ เช้าวันเสาร์ พ่อนำตู้โต๊ะ และเก้าอี้มาทาสี วาทีช่วยถูพื้นที่เลอะเทอะ นารีช่วยแม่ทำครัว แม่ทำบะหมี่ใส่เนื้อปู ยำมะเขือ และสาคู ทั้งสี่คนมีความสุขที่ได้ช่วยกันทำให้บ้านน่าอยู่ อ่า นักเรียนดูนะคะ มีคำอะไรบ้างที่เป็นคำไม่มีตัวสะกด นั่นหมายถึงว่าอยู่ในแม่กอกานั่นเองนะคะ อ่า เฉลยค่ะ อ่า คำว่าเช้า ชอเอาชอไม่โทเช้า นะคะ เช้า อ่า คำว่าเสา ตัวนี้นะคะ รอเรือการัน ตัวนี้เป็นตัวการันนะคะ ไม่ออกเสียงรอเรือ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ตัวสะกดนะคะ อ่า พ่อ นำ พอพอไม่พ่อนออำนำ ตออูตูไม่โทตู้ อ่า ตอโอโตไม่ตรีโต๊ะ รอแอะเละ อ่า กออกอไม่โทเก้า ออีอีไม่โทอี้ มอมาทอท่าซออีสี คำเหล่านี้ไม่มีตัวสะกดนะคะ เป็นมาตราแม่คง อ่า แม่กอกาหมดเลย อ่า คำว่าวาที คำว่าถู คำว่าที่ เลอะเทอะ นะคะ นารี แม่ทำครัว อ่า แม่ทำบะหมี่ใส่เนื้อปูนะคะ ยำมะเขือ และสาคู คำว่าสี คำว่ามี คำว่าที่ และคำว่าได้นะคะ คำว่าทำ คำว่าให้ คำว่าหน้านะคะ อ่า คำเหล่านี้เป็นคำที่อยู่ในมาตรากอกา ไม่มีตัวสะกดนะคะ อ่า ต่อไป อ่า จากนิทานที่ครูเล่าให้ฟังเมื่อกี้ นักเรียนคิดว่าบ้านที่น่าอยู่ควรเป็นอย่างไรนะคะ อ่า เมื่อนักเรียนรู้อยู่ในใจแล้วว่าบ้านที่น่าอยู่ของนักเรียนควรจะเป็นอย่างไร นักเรียนก็ควรจะทำบ้านของตัวเองให้น่าอยู่เช่นเดียวกันนะคะ อ่า ต่อมา เรามาฝึกอ่านคำสะกดคำกันนะคะ อ่า ภาพแรกเป็นรูปกานะคะ อีกา กา สะกดว่ากออากา ต่อไปภาพงูใช่ไหมคะ งู สะกดว่างออูงู หนู สะกดว่าหอนออู หนู เก่งมากนะคะ นักเรียนฝึกตามคุณครูนะคะ ฝึกสะกดตามนะ ต่อไปคำว่าโบ สะกดว่าบอโอโบ คำว่าหมา สะกดว่าหอมออาหมา นะคะ คำว่าหมานี่ อ่า เป็นคำอักษรนาม หอนำมอนะคะ เวลาออกเสียงเราจะออกเสียงรวมกันเลย หอมออาหมา นะคะ เอาต่อไปคำว่าโซ่ สะกดว่าซอโอโซไม้เอกโซ่ ต่อค่ะ อ่า ทีนี้เราฝึกอ่านคำนะคะ สะกดคำ คำว่า อา อ อา อา นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ ปออูปูไม่เอกปู รอเอาเรา ตอโอโตไม่ตรีโต หอยออาหยาไม่โทยา มออะมะ ลออีลิ มะลิ มออือมือ ขอวออาขวา มือขวา ดออีดี จอไอใจ ดีใจ ดออูดู ลอแอแล ดูแล พออพอไม่เอกพ่อ มอแอแม่ไม่เอกแม่ พ่อแม่ ลอโอโล มออามา โลมา หอวอไอไหวไม่โท ไหว คอรออูครู ไหวครู ถ้าคุณครูอ่านเร็วไปนะคะ นักเรียนกดนะคะ ย้อนหลายๆรอบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันจะเยอะนะคะ อ้าว กออีกี ลออาลา กีลา สออัมสำ ลออีลี สำลี ปออาปาไม่เอกป่า มอไอไม่ไม่โทไม้ ป่าไม้ นออานา ลออีลิ กออากา นาลิกา มออะมะ ลออะละ กออกอ มะละกอ อ่า ตัวนี้อ่านว่า จระเข้ เสาไฟ ไดโนเสาร์ หมาดำ อย่าทำชั่ว เตะตะกร้อ ไปลามาไหว้นะคะ อันนี้จะอ่านเป็นคำนะคะ เอาต่อไป ต่อไป เป็นภาระงานที่นักเรียนจะต้องทำในวันนี้นะคะ อ่า ภาระงานตัวนี้ อ่า ให้นักเรียน แยกส่วนประกอบของคำนะคะ อ่า มีคำว่าปี คำว่าเตี้ย คำว่าไหล่ คำว่าหมอ คำว่าเปลนะคะ ปออีปี ตอเอียเตีย ไม่โทเตี้ย หอลอไอไหลไม่เอกไหล หอมออหมอ ปอลอเอเปลนะคะ อ่า เราสามารถแยก ตัวประกอบได้ดังนี้ค่ะ คำว่าปี พยัญชนะต้นคือปอปาสระอีนะคะ ตัวสะกดไม่มีวรรณยุกต์ก็ไม่มี ต่อไปคำว่าเตี้ย พยัญชนะต้นคือตอเต่าสระเอีย ตัวสะกดไม่มีวรรณยุกต์โทนะคะ อ่า ต่อไปคำว่าไหล่ อ่า คำว่าไหล่พยัญชนะต้นคือหอหีบกับลอลิงนะคะ สระไอ ไม้มลาย อ่า ตัวสะกดไม่มี มีวรรณยุกต์เอกนั่นเองนะคะ ต่อมาคำว่าหมอ หมอตัวสะกดอ่าพยัญชนะต้นคือหอหีบกับมอม้าอ่าสองตัวนี้เป็นอักษรนำหมดเลยนะคะหอหีบนำหมดเลยสระอค่ะตัวสะกดไม่มีวรรณยุกต์ก็ไม่มี ต่อไปคำว่าเปล พยัญชนะต้นคือปอปอปลากับลอลิงสระคือเอนะคะตัวสะกดไม่มีวรรณยุกต์ไม่มีนะคะ ค่ะ สำหรับ พลังงานของวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะอ๋อโทษนะคะมันมีอีกหน้าหนึ่งนะนักเรียนอ่าหน้านี้นะคะ ให้นักเรียนตัวนี้นะคะข้อที่สองนะให้นักเรียนคัดคำที่กำหนดให้ให้สวยงามนะคะอ่าคำละสองครั้งหมายถึงในบรรทัดในคำว่าตะโก้ให้นักเรียนเขียนสองครั้งนะคะอ่าเวลาเขียนให้นักเรียนใช้นิ้วมือก็ได้ค่ะสองนิ้วทาบลงไปบนหนังสือบนท้ายท้ายอ่าสระเอเนี่ยค่ะมอม้าสระเอนักเรียนใช้นิ้วนิ้วมือของลูกนะคะถ้าคนไหนนิ้วเล็กก็ใช้นิ้วเดียวคนไหนนิ้วใหญ่ก็ใช้เอ้ยโทษค่ะคนไหนนิ้วใหญ่ใช้นิ้วเดียวค่ะคนไหนนิ้วเล็กใช้สองนิ้วนะคะแล้วนักเรียนทาบ ทาบที่หลังตัวมอม้านะคะแล้วสามารถเขียน พยัญชนะต่อเลยเขียนเขียนคำต่อไปได้เลยนะคะนักเรียนจะได้เว้นวรรคเท่าๆกันและสวยงามนะคะ อ่าแล้วก็อีกหน้าหนึ่งที่คุณครูเฉลยไปเมื่อกี้นะคะแยกส่วนประกอบของคำ อ่าพลังงานของคุณครูก็มีวันนี้มีสองอย่างให้นักเรียนฝึกทำนะคะอย่าลืมฝึกอ่านเยอะๆนะคะนักเรียน อ่าสำหรับวันนี้เรื่องมาตรากอกาหรือแม่กอกาก็คุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้เจอกันใหม่ชั่วโมงต่อไปนะคะ อ่าบ๊ายบายค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะ